มากันที่กฟผ.นะคะร่วมกับพันธมิตรกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศนะคะดึงคนไทยท่องเที่ยวตามรอยซีรีส์ส่วนทางด้านของททท.ก็เตรียมจัดเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขานขับเคลื่อนการท่องเที่ยวภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ค่ะ นายสุทธิพงษ์เฉลิมเกียรติผู้ช่วยผู้ว่าการบริหารจัดการความยั่งยืนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.บอกว่ากฟผ.ร่วมมือกับภาครัฐกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศผ่านการท่องเที่ยวและสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยรอบพื้นที่เขื่อนและโรงไฟฟ้ากฟผ.ทั่วประเทศเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดก็ร่วมมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.บอร์ดคาสต์ไทยจัดทำซีรีส์ Spark ใจนายจอมหยิ่งซีซั่น 2 หลังจากซีรีส์ซีซั่นแรกเนี่ยนะคะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีซึ่งเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การนำเสนอความสวยงามของพื้นที่ภายในเขื่อนโรงไฟฟ้าของกฟผ.และพื้นที่โดยรอบเพื่อเชิญชวนคนไทยให้ออกมาท่องเที่ยวภายในประเทศ ซีซั่นนี้ถ่ายทำในสถานที่หลัก 3 แห่งค่ะคือโรงไฟฟ้าลำตะคองชลภาวัฒนาจังหวัดนครราชสีมาเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและเหมืองแม่เมาะจังหวัดลำปางนำเสนอบรรยากาศ unseen อย่างเช่นโรงไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกและแห่งเดียวในเมืองไทยวิวมุมสูงกับกังหันลมยักษ์บนอ่างพักน้ำตอนบนโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุ่งดอกบัวตองเหมืองแม่เมาะที่จะอวดความสวยงามเพียงปีละครั้งโดยเริ่มออกอากาศครั้งแรกวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ด้านนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศททท.บอกว่าททท.ดำเนินโครงการมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยนั่นก็คือ SHA นะคะ Amazing Thailand Safety and Health Administration เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวและพัฒนามาตรฐานไปสู่ชาพลัสสำหรับสถานประกอบการที่มีพนักงานได้รับวัคซีนครบโดสแล้วไม่น้อยกว่า 70% ซึ่งสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ทั้ง 3 แห่งของกฟผ.ผ่านการรับรองมาตรฐานชาและชาพลัสเรียบร้อยแล้วหากต้องการเดินทางตามรอยซีรีส์นี้ก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างมั่นใจปลอดภัยและมีส่วนช่วยสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ททท.ก็เตรียมจัดเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขานด้วยนะคะเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวภายใต้สถานการณ์โควิด -19 โดยนำหลักความเชื่อเรื่องดวงชะตามาจัดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแก้ชงพร้อมกับเสริมดวงชะตากับเหล่านักพยากรณ์ดวงชะตาชื่อดังระดับประเทศโดยจัดทำ Website www.tourismthailand.org/luckytourthailand ที่สามารถตรวจดวงชะตาเฉพาะบุคคลรวมถึงจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวร่วมสนุกออกเดินทางตามรอยทางแก้ชงและเคล็ดลับต่างๆจากนักพยากรณ์พร้อมกับเล่นเกมลุ้นไปเที่ยวแก้ชงหรือว่ารับของมงคลแก้ชงด้วยค่ะ